Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ วันนี้นะคะ Papapha นะจะมาสอนทุกคนอาหารปลอมค่ะ คลิปแรกนะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ก๋วยเตี๋ยวนะคะน่องไก่มะระค่ะ นี่น่ากินหรือเปล่าไหนจับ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 จุ้ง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 นะคะดึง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 เลยเห็นไหมเรามาดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนการทำจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ถ้าใครอยากดูแล้วขอคนละ1ไลค์แล้วเราตามไปดูกันเลย ตอนแรกนะคะ เราก็จะมาหล่อมาม่ากันก่อนเลยค่ะ มาม่านี้ตัวนี้ Papapha ใช้อีพ็อกซี่นะคะ เราก็จะผสมสีออกเหลืองๆออกขาวๆเหลืองๆนิดนึงให้เหมือนมาม่าเนาะแล้วเราก็เทลงบล็อกไปเลยค่ะ เทเต็มเต็มบล็อกไปเลยนะคะ แล้วเราก็รอให้เขาแห้ง 4-6 ชั่วโมงค่ะพอเขาแห้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาแกะออกจากบล็อกกันค่ะ นี่หน้าตามาม่าก็จะเป็นประมาณนี้เนาะน่ากินไหมเหมือนหรือเปล่านะคะ อันนี้นะเป็นบล็อกที่เราซื้อมาเนาะถ้า เป็นบล็อกที่เราหล่อขึ้นมาเองก็จะมีเป็นบางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะหาซื้อได้เราก็จะหล่อเองเนาะอย่างเช่นตัวนี้เลยค่ะ เป็นเลือดนะคะ เลือดเนี่ยไม่มีขายเนาะเราก็จะปั้นค่ะ Papapha ก็จะปั้นแบบขึ้นมา แต่ว่าหน้ามันไม่เหมือนเราก็เลยใช้แบบด้านหลังแทนนะคะปั้นด้วยดินน้ำมันขึ้นมาใช่ไหมคะเราก็ใส่กาวร้อนค่ะ วางลงไปในบล็อกนะคะกาวร้อนแล้วเราก็เทซิลิโคนก็ได้นะคะ ที่นี่เขาก็มีขายเหมือนกันเนาะฉีดสเปรย์ลงไปค่ะ แล้วเราก็ใช้น้ำยานะคะ ตัวหล่อบล็อกเนาะเราจะใช้ซิลิโคน S815 กันค่ะ S815 เนี่ยเขาจะใช้ตัวเร่งประมาณ 2% แต่ถ้าเราไม่อยากให้เขา แห้งเร็วเราก็จะใช้ประมาณ 1% ถึง 1.5 เนาะก็คนคนคนเข้าไปแล้วก็เทลงไปในบล็อกเลยค่ะพอเราเทบล็อกเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะปล่อยให้เขาแห้งประมาณ 2-4 ชั่วโมงค่ะ ตัวซิลิโคนตัวนี้เนาะพอเขาแห้งเราก็จะมาแกะออกจากบล็อกกันค่ะพอเราแกะออกจากบล็อกกันเนี่ย เราก็สามารถที่จะหล่อซิลิโคนลงไปได้อีกค่ะซิลิโคนที่ Papapha หล่อเลือดเนี่ยนะคะ หล่อเลือดปลอมนะ <laughs> เลือดก้อนนะคะ เลือดไก่ก้อนนะ เราก็จะใช้ซิลิโคน S825 กันค่ะ ซิลิโคน S825 ผสมสีให้มันออกสีเลือดเลือดน้ำตาลน้ำตาลนิดนึง พอเราผสมได้ที่แล้วอย่างเงี้ย เราก็เทลงบล็อกลงไปค่ะ ตัวซิลิโคนนี้เราจะรอให้แห้งประมาณ 4 ชั่วโมงนะ มันจะนิ่มแล้วก็ยืดหยุ่นกว่าซิลิโคน 815 นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบว่ามาจากเมืองนอกอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะดีกว่านะคะ พอเรามาทำตัวเลือดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำตัว มะระกันบ้างค่ะ นี่นะคะ ตัวมะระเนาะเราก็จะใช้ซิลิโคนหล่อลงไปค่ะ ใส่สีเขียวจริงๆแล้วว่าสีมะระปาภาไม่แน่ใจเนาะเหมือนจะใส่สีผิด แล้วก็จะใส่สีของมะระลงไปเนาะใส่สีของมะระใช้ซิลิโคน S825 เหมือนกันนะคะ เราจะรอแห้ง 4 ชั่วโมงค่ะพอ 4 ชั่วโมงผ่านไปใช่ไหมคะเราแกะออกจากบล็อกเนี่ยเขาก็จะมีความยืดหยุ่นสูงนะ เราสามารถใช้กรรไกรนะคะ ตัดงับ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 เราจะได้มะระ2ก้อนเลยค่ะเห็นไหมคะ เก๋ๆแต่ถ้าเราใช้เรซินเนี่ยมันจะค่อนข้างยากที่จะตัดเนาะต้องรอให้แห้งไม่แห้งดีเนาะ น่องไก่นะคะ เราก็จะใช้ซิลิโคน S825 เหมือนกันค่ะน่องไก่เราจะผสมให้เป็นสีเนื้อๆให้คิดถึงว่าเนื้อเราเนี่ยประมาณนี้เนาะปาปาภาก็จะใส่สีเหลืองสีขาวแล้วก็ใส่สีแดงติดนึงนะคะ เพื่อให้เขาเป็นสีออกเนื้อๆค่ะ คนคนคนให้เขาเข้ากันเทลงบล็อกเหมือนเดิมค่ะ ก่อนเทนะเราสามารถฉีดซิลิโคนที่บล็อกได้ทุกครั้งเลยนะคะ แล้วก็รอให้แห้ง 4 ชั่วโมงค่ะ พอแห้งแล้วก็แกะออกมาค่ะ นุ่มๆหนืดๆเหมือนโมจิโมจิเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายและท้ายสุดแล้วก็ไม่ท้ายสุดนะคะ เราก็จะมาทำตัวต้นหอมนะคะ ที่โรยๆหน้ากันเนาะตอนจริงๆแล้วต้องใช้ซิลิโคนแหละ แต่แปลว่าพาหล่อผิดเป็นอีพ็อกซี่ค่ะ แต่ไม่เป็นไรพอเราหล่อผิดเราใส่สีเขียวลงไปใช่ไหม เราจะรอให้เขาแห้งไม่แห้งดีประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งเงี้ยเราแกะออกมามันจะนิ่มๆค่ะทุกคนนิ่มๆแล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดตอนนี้มันก็ค่อนข้างจะยากนะเพราะใช้กรรไกรตัดแล้วก็ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆแบบนี้ค่ะ ให้มันแบบว่าเหมือนหัวหอมเอาไว้โรยข้างหน้านะคะ อันนี้เราก็จะเตรียมอุปกรณ์ครบแล้วค่ะทุกคน พอครบแล้วนะ เราก็จะใช้อีพ็อกซี่นะคะ ผสมสีเหลืองนิดนึงค่ะ คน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 ให้เขาเข้ากัน ใส่มาม่าลงไปค่ะ ใส่เส้นลงไปค่ะทุกคน แล้วก็เทอีพ็อกซี่ลงไปค่ะ เทอีพ็อกซี่รอให้เขาแห้งอีก 4 ชั่วโมงนะคะ <laughs> เท่ากับคลิปนี้ทำกี่วันคะถามก่อนว่ากี่วันกี่วันโอเค ถึงออกคลิปได้แค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี่คือทำแบบรัวๆๆๆๆใส่สีเหลืองเทลงไปแล้ว เราก็จะมาเริ่มจัดจานกันเลยตัวน่ารักน่ารับประทานค่ะ เราก็เริ่มจากใส่ไก่ลงไปก่อนค่ะ ใส่ไก่นะปิดตรงที่ไม่สวยงามนิดนึง ใส่เลือดลงไป2ก้อนแก แล้วก็ใส่มะระลงไปให้มันเก๋ๆเก๋ๆแกพอใส่ทุกอย่างครบหมดแล้วใช่ไหมคะ ให้เราไปผสมอีพ็อกซี่อีกค่ะอีพ็อกซี่เนี่ยเราผสมใสเลยนะ แบบใสๆแล้วเราก็มาเทลงไปในถ้วยของเราเลยค่ะพอเราเทลงไปในถ้วยเสร็จเราก็โรยหอมนิดนึงต้นหอมนิดนึงแกเหมือนไหม ระวังตะเกียบลงไปเก๋กูดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห แหมอธิบายแบบรัวๆเหมือนจะทำแบบง่ายๆอะไรอย่างนี้นะคะดูสิมันน่ารับประทานมากเลยใช่ไหมคะอันนี้ว่าจะเอาไปประมูลขายในเพจเหมือนกันนะคะไม่รู้ว่าจะขายชิ้นละเท่าไหร่ดี ทำไปอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะและถ้าใครนะคะสนใจนะคะซิลิโคนกับอีพ็อกซี่แบบนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ที่เพจนี้เลยค่ะและถ้าใครดูรายละเอียดไม่ทันนะคะสามารถดูได้เพิ่มเติมใต้ล่างคลิปนี้นะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้อีกแน่นอนคลิปนี้ไปเลยจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Sorry ass DJ.